สิเลือดลมเดินบ่สะดวก มันก็เฮ็ดให้กล้ามเนื้อเราแข็งโตเนาะ เฮ็ดให้เราแข็งโต พังผืดไปเกาะเบิด สวัสดีค่ะ 2 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ คุยกับพี่น้องไปกะนวดขาเจ้าของไปนำ บ่หยังดอก เขาเอิ้นทำกายภาพบำบัดขาไปนำ ขาข้างนี้อยากลีบแหน่แล้วเด้ เพราะว่าปวดมาโดนพี่น้อง ปวดมาโดนหลาย ปวดมาโดนหลายก็เลยอยากลีบแหน่ เส้นสิไปยึดกันแบบใดบุเนาะ บ่รู้จักนำ เส้นเราสิไปยึดกันวิธีใดบ่รู้จักนำเนาะ มันจั่งค่อยเป็นไปทั่วกะด้อกะเดี้ยเนาะ ผู้ใดสิไปจองเหรียญก็ไปจองอยู่กรมธนารักษ์เด้อพี่น้อง ไปเอาอยู่กรมธนารักษ์ เพราะว่ามื้อนี้เขาเจ้าก็ขายอยู่ แต่ว่าบ่ได้เหรียญอันอื่นแล้วล่ะ ได้ตั้งแต่เหรียญธรรมดาล่ะ ได้เหรียญนั่น เขาเอิ้นเหรียญนั่น โปนิกเกิล ซุม 20 บาท เขาเฮ็ดอยู่ 5 ล้าน อันเหรียญอันนั้นเบิดแล้ว เขาเฮ็ดอยู่ล้าน เขาเฮ็ดอยู่แสนกว่าเหรียญเบิดแล้ว แสนกว่าเหรียญเบิดแล้ว เหลือตั้งแต่อัน 5 ล้าน 5 ล้านกับอีกอันใด อีก 3 ล้าน 3 ล้านกับ 5 ล้าน คาดว่าสิเบิด ดีบ่ดีเบิดมื้อนี้ซะได้บุ คนสิไปเอาหลาย เพราะว่าเขาเจ้าไปซื้อหลายหลายพี่น้อง เขาเจ้าไปซื้อหลาย เขาเจ้าไปซื้อผู้ละบ่แม่นน้อย อู้ย ออนซอนเขาเจ้าไปซื้อ เหรียญก็แฮ่งหนักก็แล้ว เขาเจ้าแบกว่าซั่น เอาถุงเอาหยังไปพายเอา ได้มาเป็นกล่องๆ เลยพี่น้อง เป็นเหรียญเป็นที่ระลึกเนาะ เจ้าเฮ็ดออกมาจำหน่ายจ่ายแจก สวัสดีค่ะ 2 ล้านดวงใจ 6 รอบของนายหลวงรัชกาลที่ 10 พี่น้อง ผู้ใดอยากได้เอามาเป็นที่ระลึกเป็นนั่นก็ไปเอาเด้อ อยู่นี่ล่ะ กรมธนารักษ์ เพราะว่าผู้ข้าบ่อยู่ไกลจากกรมธนารักษ์ มื้อวานก็ย่างไปเด้ ย่างไปกรมธนารักษ์ เพราะว่าย่างไปดูไป มื้อวานแบตก็บ่ค่อยดีนำ ไปถ่าโดนหลาย โทรศัพท์บ่ค่อยดี ว่าตั้งแต่เอาออกจากอันแนวเสียบแหน่จั่งซี้ บ่นั่นโลด ถ่ายแหน่ก็เบิดไฟไวๆ จักเป็นอิหยัง ขนาดไปเปลี่ยนมาใหม่เด้ เปลี่ยนแบตเตอรี่มาใหม่เด้ แต่ว่าอันนี้ถ่ายเลาะหั้นเลาะนี่มาให้พี่น้องเราเบิ่งนำอยู่ บ่ได้ถ่ายก็ย้อนจั่งซี้ล่ะ ย้อนแบตเตอรี่บ่ดี แบตสำรองก็บ่มี มันหยังดอก อึดๆ อยากๆ ขาดเขินเงินทองก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ คันสิเอาไปซื้อแนวนี้ก็ขาดเขินแนวอื่น จำเป็นจำไปก็เลยได้เอาตามกรรมตามเวรซะก่อน มีหยังใดก็ใช้ไปจั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ให้พี่น้องเราเห็นนำ โอ้ โอ้ เจ็บขาบัดนี้ งัดแฮง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 2 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ 2 ล้านดวงใจ ลงบ้านนี้ก็สิขึ้นอีกบ้านหนึ่งไว้อยู่ ฝากบ้านนั่น ป้าดวงสองแหน่เด้อ กับดวงเดือน 49 พี่น้อง ไปเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อ พอได้ผ่านเฮ็ดช่องหนึ่งผ่านแล้วก็ยังอีกช่องหนึ่งพี่น้อง มีสองช่องนำทันผ่านอยู่ เป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อ พี่น้องเอ้ย อันผิดพลาดประการใด อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัย กราบงามๆ ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง